คงต้องปล่อยวางค่ะ แก้ไขอะไรไม่ได้จริง
ๆ จัดการให้เด็ดขาดครับ เอาให้ไม่ต้องทำอีก คนอย่างผม ครั้งเดียวก็เกินพอ
ก็จับให้ได้สิคะ แล้วบอกเขาว่าอย่ามาลวงอีก
ลวงได้ก็ลวง แต่ผมจะตักเตือนเขา
ก็มองแรงไปเลยสิคะ แบบจิก
เมื่อคำลวงซ่อนความจริง ความรัก ซ่อนความลับ
จุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการสูญเสีย
ติดตามชมละครรักในรอยลวง ทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่ง
เราจะไปตามหาและเติมเต็มความฝันให้กับน้องๆในรายการเด็กลองดี ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันจันทร์เวลา หกโมงเย็น เจอกันครับ
มนุษย์มีทางเดินให้เลือกสองทาง คือทางไปนรกกับทางไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นนิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายม
พวกคนชั่วเราได้เจอกันแน่
ก่อนขอดมมั่ง
เฮ้ยแน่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 
คืนแหวนมั่นให้วีนะกิฟ
กิฟเข้าใจ
วีขอเวลาหน่อยนะแล้วสักวันหนึ่ง วีจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกิฟ
ช่วยบอกให้พวกที่มึงอยู่ถอยออกไปได้ไหมครับ อากาศ
ถอยหน่อยนะคะถอยหน่อยนะคะอย่ามุงนะคะ
คุณมีรูปเรนูไหม นึกว่าใคร อยู่นี่
ติดตามชมก่อนตะวันแลงทุกวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาความบันเทิงกับเที่ยงบันเทิงสดแล้วนะครับอยู่กับนิวหนวดและน้องพลอยลนภาโอ้โหใครก็ได้ครับช่วยมาจับม้าลายหน่อยนะฮะม้าลายหลุดออกมาจากในกรง
ม้าลายอะไรสวยขนาดนี้
โอ้โห
ม้าลาย
อาจเถียงไม่ได้เลยเพราะนางสวยจริงๆครับคุณผู้ชมบอกเลยวันนี้นอกจากความสวยของพลอยลนภานะครับผมยังมีความเป๊ะความปังนะฮะของคู่พระนางจากละครเรื่องมาเฟียลำซิ่งครับฟีฟ่าเปรมนันท์กับชิงชิงคริษฐามารออยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาเมาส์กันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมเรามาอัปเดตข่าวแรกแบบเต็มสิบไม่หักคะแนนเลยเธอ
เฮ้ยไม่อยากจะบอกเห็นหมดแล้ว
เห็นหมดแล้วคืออะไรบอกไป
เห็น เอ็ม วี หมดแล้วได้ดูแบบเต็มตัวหมดแล้ว
ครับ
เพราะมุกดาเอามาปรึกษา
อ่า นะฮะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของมุกดานลินรักนั่นเองนะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมทำกับคุณเอบอดแคสครับผมซึ่งแน่นอนว่าคือโปรเจกต์นี้มุกดาตั้งใจมาก
ใช่ใช่
แล้วเราเซอร์ไพรส์เพราะอะไรพลอยเพราะว่ามุกดา
ร้องเพลง
ไม่ค่อยถนัดเรื่องร้องเพลงแต่ครั้งนี้นางตั้งใจมากนะครับกับซิงเกิลใหม่พลอยเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือใน เอ็ม วี อาจจะบอกว่าสวยมาก spoil ว่างี้ก่อนเลยแล้วก็มีท่าเต้นให้ได้เต้นตามกันแล้วน้องแบบสวยจริงๆแล้วเสียงเพราะด้วยนะเมื่อวานอ่ะไปลองร้องด้วยกันมา
เฮ้ยลองแล้วเหรอ
ลองแล้วแค่ท่อนเดียวนี่แหละเต็มสิบไหมค่ะก็ลองหลายรอบอยู่ก็มุกบอกว่าพี่พลอยไม่ต้องลองหรอก คะแนนคะแนนอยู่อย่างเงี้ยลองไม่ถูก
มุกดาบอกว่าให้คะแนนติดลบดีกว่าไม่เต็มสิบละ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวจะได้ชม เอ็ม วี เต็มๆกันนะครับผมวันพฤหัสนี้และศุกร์นี้ในเที่ยงบันเทิงสดนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนสำหรับมุกดานะฮะจะมาพูดคุยกันแบบสดๆเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์นี้แล้วก็ซิงเกิลนี้ซิงเกิลแรกในชีวิตบอกเลยว่าปังแน่นอนนะครับผมรอติดตามกันได้เลยครับ
ใช่แล้วรอเต้นกันนะคะส่วนเมื่อวานนะคะคึกคักมากๆเลยค่ะกับภาพยนตร์แมนสวงนะคะรอบปฐมทัศน์ค่ะภาพยนตร์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะที่ได้ผู้กำกับและนักแสดงนำนะคะมาร่วมพูดคุยก่อนดูภาพยนตร์พร้อมกันวันแรกค่ะนำทีมโดยไมค์ภาคภูมิอโปณัฐวินบัสอัศวพัฒน์ต่องธนายุทธพร้อมด้วยตัวแทนผู้กำกับนะคะปอนกฤษดาพูดคุยถึงการทุ่มเทแล้วก็การถ่ายทำภาพยนตร์บอกเลยค่ะว่างานนี้แฟนคลับแน่นคือห้างแตก
จริงคนแน่นเลยเมื่อวานนี้
ใช่แฟนๆทั้งไทยและต่างประเทศนะคะมาร่วมให้กำลังใจกันเยอะมากๆค่ะแล้วเหล่านักแสดงเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าเขาได้ชมผลงานด้วยกันครั้งแรกแล้วก็เตรียมโกอินเตอร์ให้แฟนๆต่างชาติได้รับชมเลยงานนี้นะคะก็มีงานมีเนี่ยสองนักแสดงของเรานะคะฟีฟ่าเปรวนันท์และชิงชิงคณิษฐานะคะตัวแทนจากละครเรื่องมาเฟียลำซิ่งไปเดินพรมแดงด้วยพร้อมกับชุดไทยแบบประยุกต์เน่ สวยหล่อฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ฉ่ำเลยฮะ
วันนี้คือวันแรกที่จะได้ดู
พร้อมๆ
บนโรงภาพยนตร์แล้ว
ในจอใหญ่เลย
จริงๆแล้วแมนเนี่ยมันแปลว่ามนุษย์สวงก็คือสวงสวรรค์ก็คือสวรรค์ของมนุษย์แต่ว่าเรียกว่าเป็นหนังที่ดูได้ทั่วโลกดูได้ทุกชาติเลยตั้งใจอยากให้ทุกคนได้ เสพงานที่ดีแล้วต้องบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ปัจจุบันเหลือเกินอยากให้ทุกคนเข้าไปดู
คือเรามีโปรเจกต์ที่ collab กันระหว่างแมนสรวงกับถนนทรงวาดหลากหลายร้านจริงๆอยากให้คนที่ดูแมนสรวงในโรงเนี่ยได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วยจะได้เปิดจากสองมิติให้ครบห้าบวกหนึ่งรวมเป็นหกมิติเลย
ถ้าใครดูแล้วก็ อย่า spoil กันเยอะ spoil แต่พอดีผมก็อยากให้ทุกคนเข้าไปส่งเสริมกันแล้วก็แบบบอกต่อกันไปอะไรเงี้ย
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับคุณผู้ชมในโรงภาพยนตร์เจอกันได้เลยสำหรับละครสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับแมนสรวงนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าฟีฟ่ากับชิงชิงมารออยู่แล้วอีกสักครู่ค่ะ
ฉันไม่อยากให้เราอยู่ในสภาพที่อึดอัดแบบนี้เลย
ระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้ คุณก็รู้เหตุผลอยู่แล้ว
คุณจะรู้สึกยังไงกับฉัน มันก็ไม่สำคัญเท่ากับที่ฉันรู้สึกกับคุณหรอก
นาสิ มึงต้องชดใช้ในสิ่งที่มึงทำกับกู
ระวัง
คุณนิด คุณนิดเข้ามาทำไม คุณนิด
รักในรอยลวงคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
สดสด
บทไม่มีนะฮะ
เปิดประตูเข้ามาแกทำอะไรอ่ะปั๊มนมไงเฮ้ยเดี๋ยว
ฟีฟ่าตัวจริงหล่อมาก
มีแต่คนแรงๆอ่ะ
ชอบกับผู้ชายเธอจะมาสัมภาษณ์ฉันทำไม
ไม่พี่อ้ำก็สวยเลยว่าตะโกนสวยอยู่แล้วไม่ต้องอวยเยอะ
โปรดแสดงตน
พอดีก็อร่อย ต้องลองกินดูก่อน
เราลองไปกินกันเลยได้ไหม
แคนสองแผ่นดิน สองตอนสุดท้าย
ข้าน้อยคิดว่า เจ้าควรจะคิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ว่าจะให้ใครขึ้นมาปกครองบ้านเมืองแทนระหว่างคุณเคนหรือคุณรพิน
ท่านนายพลจะทำอะไรครับ
แคนสองแผ่นดินพุธพฤหัสบดีนี้เสนอตอนจบเวลาสองทุ่มครึ่งห้ามพลาด
อากงไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะคอยดูแลเธออยู่ข้างๆเธอ ในฐานะอาม่าของผม
หลบมานี่
รู้กันจัดเลยนะได้เวลาม่วนแล้วครับผมต้อนรับฟีฟ่าเปรมนันท์และชิงชิงคณิษฐาครับสวัสดีครับจากละครมาเฟียลำซิ่ง กรูกรูเลยต้องกรู ม่วนสุดๆนะฮะตอนนี้เราฟีฟ่ายังจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออ เริ่มมีแบบว่าสัญชาตญาณของความเป็นมาเฟียออกมาบ้างใช่ครับ แบบมีแบบการต่อสู้การป้องกันตัวที่แบบเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าแบบเอ้ยทำไมท่าทางมันถึงออกมาแบบนั้น
เริ่มมาแล้วนะฮะเพราะว่าได้ยินเสียงแคนตอนปลุกไงจำได้ไหมตอนแรกที่แบบว่าแบบเขาเรียกอะไรฟุบไปแล้วตื่นขึ้นมานะฮะเรื่องนี้ฟีฟ่าทำหลายอย่างเหมือนกัน character จริงๆแล้วเป็นยังไงครับฟีฟ่า นี่เลย
เคยเคยบูมาก่อนปะ
ดูจากท่าก็น่าจะบอกอยู่นะพี่
เป็น
เคย
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครับแต่ว่ามีพี่ๆที่ที่ทีมงานของกองละครเขาจะจัดพี่ๆที่สอน acting เราในเรื่องของการบู๊ได้แบบก็จะมาช่วยควบคุมใช่พี่สอนคิวบู๊มีแบบไปเตรียมตัวก่อนถ่ายแล้วก็มาถ่ายจริงๆใช่ครับถ่ายจริงๆพี่เขาก็มาช่วยครับ
นะฮะอ่ะก็เรียกว่าเต็มที่
ใช่อะส่วนชิงชิงขอย้อนไปนิดนึงเพราะว่าเรามีปมใช่ไหม
ใช่
เหมือนว่าเราไม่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 ชอบหรือว่าไม่กล้าร้องเพลง
คือไม่ไม่กล้าขึ้นไปร้องเพลง เพราะว่าเหมือนเราก็เจอเหตุการณ์ต่างๆ เช่นแบบเหมือนพี่ชายโดนยิงตายในในจังหวะที่เรากำลังจะขึ้นไปร้องเพลง
อืม
เราก็เลยเหมือนเป็นปมว่าแบบเราทำให้พี่ชายเราต้องตาย
อ่า
ใช่แล้วเดี๋ยว
หลาย คน
เดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีมีเพิ่มขึ้นมาอีก ว่าเวลาเราขึ้นไปร้องเพลงแล้วแบบเอออาจจะมีคนที่แบบโหไล่ไม่ชอบอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะยิ่งเป็นปมสำหรับตัวฝนทิพย์เข้าไปอีก
อืม
เพราะเปิดมาตอนแรกนี้คือพี่เต๋าภูสินทร์เปิดเวทีดีมากเลยเป็นพี่ชายเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ซึ่งเออโทษนะฮะเขามาฉากนั้นฉากเดียวเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ยมีอีกเหรอ
มีเซอร์ไพรส์เหรอ
หลายคนติดใจไงเอออยากจะเห็นพี่เต๋าอีกในละครอย่างนี้นะฮะซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าทั้งชิงชิงกับฟีฟ่าเนี่ยมาเล่นเป็นนักร้องลูกทุ่งครั้งแรก ต้องมีไปเวิร์กช็อปด้วยได้ข่าวเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ก็ไปเวิร์กช็อปกันมีแบบมีไปเต้นมีไปซ้อมร้องเพลงก่อนที่จะเข้าฉากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะฮะวันนี้จริงๆเรียบร้อยเป็นพิเศษนะฮะจริงๆต้องตัวตัวจริงออกมานะฮะตอนนี้
ก่อน
งงนะ
อย่างนิ่งนะฮะมันเป็นรายการสดนะฮะจริงๆอย่านะฮะอย่านิ่งนะฮะ
ไม่สู้พี่นิวเลยอ่ะ
ดูดูมาแบบเรียบๆแบบงงๆอะเอาถามฟีฟ่าบ้างดีกว่า ให้เลือกฮะ
ได้ได้ถามได้เลย
นึกว่าไม่ให้เลือกระหว่างบู๊กับร้องเพลงเลือกอะไร
ก็เอาจริงยากทั้งคู่เลยครับพี่ หมายถึงว่าในตอนที่เอ่อพอไปไปเล่นจริง ๆ แล้ว
อืม
การที่แบบเราจะทำให้ได้แบบตามที่เราคิดอะไรเงี้ยมันยากยากยากทั้งคู่
อ่า
เพราะแบบบู๊ก็ท่าทางใช่ไหมพี่
ใช่
ส่วนร้องเพลงก็จะเป็นเรื่องของการแบบโปรยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งมันต้องแบบแพรวๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แล้วสรุปว่าชอบไหนมากกว่ากันให้เลือก
ชอบทั้งคู่เลยครับ
เราชอบทั้งคู่
ชอบทั้งคู่แต่ว่าเอาจริงๆชอบชอบมาชอบตอนเป็นมาเฟีย ตอนที่แบบอ่านบทตอนที่แสดงอะไรเงี้ย ชอบตอนเป็นมาเฟีย แต่พอละคร on อ่ะเราดันแบบชอบแคน
อ่าชอบแค่แล้วไม่ชอบชิงชิงเหรอ
ชอบครับชอบ
เฮ้ย
โมเมนต์ คิมิโนโตะ
นี่ก็ชงแบบปุ๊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 บ
แต่แต่งงอย่างหนึ่งว่าทำไมมาเฟียเนี่ยไม่ใช้แบบปืนไม่ใช้อะไรอ่ะเขาใช้เรื่องนี้ใช้อะไร
อันนี้เป็น
ใช้มีดใช้มีด
เป็นใช้มีดครับ เป็นเป็น background ที่แบบว่ามาก่อนหน้านั้นที่ในละครอาจจะไม่ได้เล่าครับ แต่คือพี่ปาก็บอกว่าประมาณว่าเอ่อในเรื่องของแก๊งจะแบบใช้มีดกันเป็นกฎเหล็กของทุกแก๊งที่อยู่ใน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 เมืองนั้นอ่ะในประเทศนั้นประเทศมาเฟียลัมซิ่งแล้วกันคือทุกแก๊งจะใช้มีดหมด
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดใช้ปืนเนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนการโกงอ่ะ
อ่า
เหมือนการโกงครับพี่ก็คือทุกแก๊งจะรู้กันก็คือจะใช้มีดกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็น step ชายแท้
ใช่เพราะว่า
แก๊งมาเฟีย
ใช่หนังแต่ก่อนเขาจะมีแบบเรื่องที่แบบอ่าบางเรื่องที่แบบใช้มีดสู้กัน
มีดปอกผลไม้ได้ปะ
เยอะ ก็ได้ครับพี่แต่ว่า
คืออะไรก็ได้ที่เป็นมีดเหรอ
แต่ก็คงไม่ขนาดมีดปอกผลไม้อะไรประมาณ
โทษนะฮะแฟนละครตอนนี้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วว่าถามทำไมนะถามทำไม
เอส เอ็ม เอส เหรอ
เออคืออะไรก็ได้ที่เป็นอุปกรณ์ที่แบบมันจับได้อะที่ไม่ต้องใช้ปืนอะ
อ่า
มาฟาดกันได้หมด
อ่าถ้าใช้ปืนนี่ถือว่าแบบโกงถือว่าหยามกันมาก
อ่าเป็น feel นั้น เออนะแต่เรื่องนี้นอกจากการบูแล้วนะอุปสรรคหลักเลยของชิงชิงคือการต้องกลั้นขำกับนัก
ใช่ครับ
อืม
แสดงอารมณ์ดี
คือเราอ่ะเข้ากับตลกเยอะมากเข้ากับรุ่นพี่ที่แบบเหมือนเขาก็จะเล่นคือเขาเล่นบทไม่เคยซ้ำเลยแล้วเราก็จะเดาทางไม่ได้ว่าว่าเขาจะมาเล่นมุกไหนหรือว่าไป
ฮะ ครับ
ไปแบบใช้มุกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วแต่ละเทคก็คือจะไม่เหมือนกันด้วยใช่ปะอืม
ใช่แล้วส่วนตัวฝนทิพย์อะเป็นคนที่แบบซีเรียสแล้วก็เครียด
อืมอืม
คือคนอื่นเขาสนุกสนานเฮฮาแต่ว่าเราก็ต้องแบกแบบแบกภาระวงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะมีความเครียด
อืม
เออ
แต่เราก็ต้องมากลั้นขำกับแบบ
กับพี่ที่
ทุกๆคน ใช
นะฮะ
แล้วเส้น่ตื้นอยู่แล้ว
ใช่แล้วหนูแบบถ้าเครื่องติดแล้วก็คือไปเลย
อืม เออ
เออแล้วยิ่งฟีฟ่าหน้าตลกด้วยนะฮะนอกจากหล่อแล้วตลกด้วยไง
เออ
อ่า
มันทำให้แบบ
ที่มองแล้วยิ้มคือ
หน้าตลกไม่ใช่นิสัยนะจ๊ะ
หัว
คือ
หัวเราะจริงปะเนี่ย
หัวเราะนี่ผมหัวเราะจริงๆนะ
เออ
เหรอ
ใช่เลย
คือคณะสำเนียงทองนะจะบอกว่ามีใครดูสิดูจากภาพสิโอ้โหนะมีพี่ยิ่งยงใช่ป่ะมีพี่เก่งกาจพี่ชลูดนะฮะ
อืม
พี่
พี่
แต่ละ
คิง
เออพี่คิง
คนอะ
อ่า
อีกมาคุณ
อืม
มาริโอโจ๊กอีกเออ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าเหมือนประมาณว่าต้องเล่นใหญ่ปะ
ต้องเล่นใหญ่นิดนึง
ต้องเออต้องเล่นใหญ่เพราะพี่ปาพุ่มกับเหมือนเขาแบบรีเฟอร์เล่นใหญ่ไหม
ใช่ใช่ใช่ <laughs> คือประมาณว่าคือตอนเป็นแคนเนี่ยเราจำเป็นต้องเล่นใหญ่เพราะว่ามันมันความจำเสื่อมแล้วแบบโลกทั้งโลกนี่แบบเหมือนไม่เคยมีความเครียดไม่เคยรู้จักใครแบบเริ่มต้นใหม่เหมือนเป็นเด็ก innocent เลยคนนึงแล้วแบบ คือใสอะพี่คือใสเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องแบบเออมีความสดใสมันก็เลยจะดู
อ่า อืม
alert เหมือนแบบ
อ๋อ
over นิดนึงอะไรเงี้ย
ตลกปะเวลาเขาจริงจังตลกปะ
ตลก
ตลก
เออ
แต่เมื่อกี้เขาตลกนานวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเราสวยหน้าเราสวยหน้าเราโอเค
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่อะ
นะ แต่ว่าถ้าเขาว่ามีอยู่ฉากแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งที่คือจริงๆชอบมากแต่ว่าฟีฟ่าเขินเขินคือฉาก love scene
หรอหนูบอกว่าหนูชอบ
เออจริงๆชอบเลยอิน จริงเปล่า
ทำไม
ยังไงฉาก love scene มันคือยังไง
คือฉาก love scene อะคือหนูจะตลกฟีฟ่าเพราะว่าฟีฟ่าเขาจะแบบพอฉากอื่นฉากบู๊ฉากอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบมั่นใจมากใช่ไหมเขาแบบใส่เต็มที่แต่พอมาฉาก love scene ทีไรเขาแบบประหม่า
อ่า
แล้วเขาจะแบบโลกอะโลกโลกมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบพี่ปาครับผมต้องทำอะไรต่อผมผมยังไงแล้ว
เกรง เขินเบอร์นั้นเลยเหรอ
ผมไปไม่
อุ้ย
โอ้
เป็น
แล้วทำไมหูแดงอ่ะ
เออคือแล้วแดงทั้งคู่ด้วยนะ
อุ้ย
จริงๆสู้มากเลยเห็นปะมาสิมาสิอย่างเงี้ย
เกิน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 
เอาเกินเหรอเกินเบอร์เหรอเออแต่ได้ข่าวจริงๆเป็นคนสอนนี่ใช่ป่ะฉากอะไรแบบเนี้ยทั้งพวกเทคนิคต่างๆ
มุมกล้องมุมกล้อง
คือ คือคือไม่ไม่ได้สอนแต่ว่าเราก็คือแบบดูมุมกล้องคือปกติเราจะถ่ายกันสามกล้องใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็จะดูว่าแบบเออกล้องนี้มุมนี้ได้มุมนี้ได้มุมนี้ได้แล้วเล่นเทคเดียว
อืม อ่
อ
แต่ถ้าสื
า
ม
มมติว่าแบบเออถ้ามุมกล้องมันแบบได้ได้แค่กล้องสองกล้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันต้อง insert อีกรอบหนึ่งเราก็แบบเออเล่นทีเดียวให้มันแบบ
ครับ อืม
เต็มที่ไปเลยใช่
ให้มันจบเพราะฉากแบบนี้เอาจริงๆก็คือทุกคนก็ save นักแสดงแหละก็อยากให้แบบ take น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นต้องดูพวกมุมกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราต้องเขินนะฟีฟ่าเพราะอะไร
ใช่ อืม
คือผมก็เข้าใจนะครับว่าแบบมันเป็นแบบการแสดงนะแต่ว่าแบบ
อืม
ถ้าผมจะเดินเข้าไปแบบเต็มที่เลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยกล้า
เอาใจลงไปเล่นหรือเปล่า
ใช่ คือ คือผมก็พยายามทำให้มันเต็มที่แบบที่เขาบอกแต่ว่ามันก็แบบ มันก็ไม่ได้แบบว่าเต็มร้อยที่จะกล้าทำขึ้นไปหอมแบบฟอดเลย
นี่
เพราะมี
อะไรประมาณนั้นนะ
แล้วก็บอกพี่ปาบอกพี่ปา
คนคนเยอะด้วยป้ามีทีมงานเยอะด้วยป้าเลยแบบเขิน
ไม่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 แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจไหมจำไม่ได้เลยเบอร์ไปเลยทำไม
ไม่แน่ใจ ไม่จำได้จำได้จำได้
บอกไม่ไม่ไม่บอกพี่ปาบอกพี่ปาว่า
ว่า
เออพี่ปาครับผมว่าเทปเมื่อกี้ผมเล่นไม่ดีเลยครับพี่ปาบอกได้แล้วนะป้ามันได้แล้วอะไรอ่ะ
ๆอยากได้ดีอีกเหรอ
เออ
ขอใหม่
อุ๊ย
อุ้ย
บางอันบางอัน
อุ๊ยแรง
request
บางอันบางอัน
แอบร้ายนะ
บางอันผมก็จะแบบเอ้ยคือแบบผมรู้สึกว่าแบบผมผมขัดอะแบบ
มันได้อีก
ไม่ไม่ได้อะแบบ
อ่ะ
ผมน่าจะได้ ไม่ไม่ใช่แบบนี้ขอขอสักทีได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
อยากให้มันดีอยากให้มันดีครับอยากให้มันดีครับ
อ๋อ อืมอืมก็คอยติดตามซีนแต่ละซีนที่เป็น
ไอ
love scene เนาะแต่ว่าต่อจากนี้มันจะเป็นยังไง เรื่องปมเอยอะไรเอยเนี่ยในเรื่องราวของของเรามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกคะ
นั่น
อืมเอาละเออเอาละ
จริงๆมันก็มีมันก็จะมีมันก็จะมีดราม่าขึ้นมาเรื่อย
กำลังคิดกำลังคิดกำลังคิด
อ่ะมีความดราม่าละ
กำลังคิดประมวลผลฮะ
ๆใช่
เออนะฮะความดราม่าในมุมไหนพี่ชิง
ดราม่าแบบดราม่าทั้งเรื่องในวงดราม่าทั้งเรื่องเอ่อ
เออ
ความจริงที่เขาเป็นมาเฟียหรือใดๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ คือตอนนี้วงจะอยู่หรือวงจะไปอ่ะคือนางเอกเครียดมากคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็พยายามทำหลายอย่างนะเราเห็นไปผัดพงผัดข้าวไปนู่นไปนี่
อ่าใช่ใช่
คือทำทุกอย่างจริงๆอยากให้วงรอด
ใช่
แต่สมาชิกเธอแต่ละคนเนี่ยโอ้โห เขารักจริงหรือเปล่าวงเธอเนี่ยต้องรอดูเนาะ
เขารักจริง
เอ
อืม
อนะฮะ
เออ
เฮ้ยที่พี่นิวดูด้วยเหรอฮะ
เอาเอาดูสิ
โอ้โห
เธอฉันดูละครทุกเรื่องของช่อง เจ็ด เอชดี
โอ้ สุดยอดฮะครับผมครับครับ
นะฮะคุณฟีฟ่าแล้วคุณยังไงไอ้เรื่องปมมาเฟียของคุณจะยังไงหลังจากเนี้ย
เขาเป็นนักร้องแล้วนะตอนเนี้ย
ตอนนี้
เออ
ตอนนี้เป็นนักร้องแล้วเมื่อคืนนี้เป็นเป็นแบบขึ้นเวทีครั้งแรกอะไรเงี้ยครับต่อไปก็จะมีปมเพราะว่าก็จะค่อยๆ
เออ
ที่จะความจำกลับมาแล้วก็เรื่องในแก๊งก็ยังแบบตึงๆกันอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็จะต้องต้องการตัวเราต้องการตามหาตัวเรามาก
ครับ โอเคได้
อืม
ได้ครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราชมได้นะครับเย็นนี้
ใช่
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่วนตอนนี้เที่ยงบันเทิงสดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะพี่พลอยผม
ศึกลูกหนังขาสั้น เจ็ด เอช ดี ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ยิงหนึ่งใจเรียบร้อยครับอีกแล้วสันหลนช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เปิดรับสมัครทีมโรงเรียนจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลนักเรียน